รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายคมสัน ธรรมนู วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลทั่วไป ชื่อนามสกุล นายคมสัน ธรรมนู อายุ 49 ปี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 วันที่เข้าสู่ตำแหน่ง วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ภูมิลำเนา ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี วิชาเอกเคมี สถาบันราชภัฏกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ประวัติการทำงาน ดำรงตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ 3 หน่วยส่งเสริมและพัฒนาทางวิชาการ งานบริการการศึกษา สำนักงานเลขานุการ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ตั้งแต่พุทธศักราช 2542 ถึง 2544 ต่อมาได้รับตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ 4 และนักวิทยาศาสตร์ 5 ตั้งแต่พุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2547 เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี และดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อพุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนสวนแตงวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช 2553 เมื่อปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโพทองจินดามณี อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง ปีพุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสวนแตงวิทยา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ่อสุพรรณวิทยา อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนดอนคาวิทยา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2565 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยจะแบ่งเป็น 5 ด้านดังต่อไปนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัด 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการดำเนินงาน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2567 วางแผนจัดทำหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาต่างประเทศ มีการวางแผนส่งเสริมและพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะทางภาษา สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัด 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2567 โรงเรียนมีหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาต่างประเทศ และนักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะทางภาษา สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัด 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ผลการดำเนินงาน ครูได้รับการนิเทศติดตาม เพื่อปรับปรุงแก้ไข พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีอาคารเรียน อาคารประกอบ และสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างดี ตัวชี้วัด 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ DEPA ทำให้มีครุภัณฑ์ที่ทันสมัย สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัด 1.5 นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนี้ยังดำเนินงานตามนโยบายรับการนิเทศจากศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี Co-Supervisor มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาไปยังคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อเป็นหลักประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาและตรวจรับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ตัวชี้วัด 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน ครูผู้สอนนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนส่งผลให้ปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนไม่ผ่านเกณฑ์ลดลงตามลำดับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 6 รวมถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 จบการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 98.87 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารจัดกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงภารกิจและเป้าประสงค์ในการจัดการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสมตามความรู้ความสามารถของตนเอง ตัวชี้วัด 2.2 การบริหารกิจการนักเรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผลการดำเนินงาน มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยนักเรียนได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยระดับประเทศ ได้รับรางวัลโรงเรียนและเยาวชนต้นแบบ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ โดยร่วมกับหน่วยงานจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาจังหวัดสุพรรณบุรีรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสุพรรณบุรี มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวน 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100นอกจากนี้ยังส่งเสริมความสามัคคีและสุขภาพของผู้เรียน โดยจัดกีฬาภายในรัตนเกม 67 เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงศักยภาพทางด้านกีฬา ตลอดจนตระหนักและเห็นความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในสถานศึกษา ตัวชี้วัด 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผลการดำเนินงานนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการมอบทุนในโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานภาคเรียนที่ 1 และ 2 ตามลำดับนอกจากนี้ยังมีการระดมทุนการศึกษาจากภาคีเครือข่ายผู้ปกครองครูศิษย์เก่าและผู้สนับสนุนทางการศึกษาพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆ โดยโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามได้รับบริจาคทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 962,400 บาท 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัด 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผลการดำเนินงาน มีการดำเนินงานขับเคลื่อน กิจกรรม โครงการต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2567 มุ่งสู่การพัฒนาการจัดการศึกษาระยะยาว ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตลอดจนร่วมกันเสนอแนะแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัด 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาผลการดำเนินงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โดยนำเทคโนโลยีไปใช้ในการปฏิบัติงาน ทำให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดภาระงานด้านเอกสาร และเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัด 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ตัวชี้วัด 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน ได้รับความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนจากสถานประกอบการชุมชน สมาคมผู้ปกครองครูศิษย์เก่า และผู้สนับสนุนการศึกษาในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาสถานศึกษาในด้านต่างๆ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัด 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลการดำเนินงาน มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มพูน สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เป็นวิทยากรโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ปีงบประมาณ 2567 ในหลักสูตรผู้บังคับบัญชา ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ หอประชุมศรีสุพรรณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1นอกจากนี้ยังส่งเสริมสมรรถนะความเป็นผู้นำและทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยรองผู้อำนวยการได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ส่งเสริมพัฒนารองผู้อำนวยการสถานศึกษาให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ส่งเสริมให้ครูและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับคัดเลือกให้ได้รับโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรมจริยธรรมในรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในรางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ดระดับภาคกลาง ตัวชี้วัด 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดยใช้ซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ในปัจจุบัน นอกจากนี้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนได้เข้าร่วมศึกษาดูงานเรื่องการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีณโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเพชรบุรีและเรื่องการดำเนินงานโรงเรียนมาตรฐานสากลณโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงจังหวัดราชบุรีเพื่อพัฒนาศักยภาพสมรรถนะสำคัญของครูพร้อมทางเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงานโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 โรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามสอบได้คะแนนตั้งแต่50%ขึ้นไป รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตซอลหญิงชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ในลีกฟุตซอลหญิงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยระหว่างวันที่ 7 สิงหาคมถึงวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา รางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตซอลหญิงรุ่นอายุ 14-18 ปีกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระหว่างวันที่ 18 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2567 การประกวดคลิปสั้นรู้เท่าทันยาบ้าเช็คเช็คฟิล์มโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัดผ่านเข้ารอบระดับประเทศ โรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณภาพพิเศษสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 3 ดาวด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียนและในด้านภาวะการเป็นผู้นำของผู้เรียน นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายคือ การพัฒนากระบวนการนิเทศการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาเริ่มต้นที่ประเด็นของการจัดการเรียนรู้ที่ยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพตามความถนัดความสนใจ ปัญหาที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้ยังไม่ตอบสนองผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย และประการสุดท้าย กระบวนการวัดและประเมินผลยังไม่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงการนำผลไปปรับปรุงแก้ไขการเรียนรู้และศักยภาพของผู้เรียน 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา ปัจจัย จุดอ่อน จุดแข็ง วิกฤต และโอกาส 2.2 ศึกษานโยบายทางการศึกษาระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว 2.3 กำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ตอบสนองต่อการประกันคุณภาพการศึกษา 2.4 พัฒนาระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียนให้ครอบคลุมทุกด้านของนักเรียนทุกกลุ่ม 2.5 พัฒนาส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพที่ตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหา และ 2.6 พัฒนาตัวแบบนวัตกรรมในการบริหารจัดการและระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 3. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักเรียนในโรงเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ตามระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยแบ่งเป็นรายละเอียดดังนี้ครับ ในด้านวิชาการ 52.6% ด้านกีฬา 26.3% ด้านประชาธิปไตย 15.8% และด้านดนตรี 5.3% ครูทุกคนได้รับการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาการและวิชาชีพที่ตอบสนองต่อการแก้ปัญหาของนักเรียน โดยครูที่ขอเลื่อนหรือขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการจำนวน 5 คน ครูชำนาญการพิเศษจำนวน 3 คน ผ่านการประเมินทั้ง 8 คน คิดเป็นร้อยละ 100นอกจากนี้ในแผนภูมิดังกล่าวยังแสดงในส่วนของการอบรมพัฒนาวิชาการและวิชาชีพของครูในโรงเรียน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ในด้านภาษาและการสื่อสาร 20.5% ด้านเทคโนโลยี 14.9% ด้านคุณธรรมจริยธรรม 9.5% ในด้านสุขศึกษาและพละศึกษา 12.2% ด้านแผนงานการเงินและพัสดุ 2.7% ด้านศิลปะ 6.8% และในด้านวิทยาศาสตร์ 13.5% ในส่วนของการดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ HCEC มีผู้ที่เข้าร่วมในการพัฒนาตนเองจากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีจำนวน 35.7% จากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 จำนวน 64.3% อีกทั้งโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามยังมีรูปแบบการบริหารจัดการและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ โดยมีสถิติเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนที่ต้องบันทึกข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังภาพ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเก็บข้อมูลเพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลมีรายละเอียดดังภาพ 3.2 เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนได้รับการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมให้ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพมีทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นตามหลักสูตร 2. ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้และดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมืออาชีพ 3. โรงเรียนได้รับการยอมรับยกย่องเป็นที่ไว้วางใจของต้นสังกัดชุมชนองค์กรและเครือข่าย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ